สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านจ้า มาพ้อกับสาวป๊อบ ตอนค่ำๆเด้อจ้ามื้อนี้ หลังจากพักผ่อนไปครึ่งมื้อจ้ะพี่น้อง รอบแลงก็มาใส่ตุ้มแมงตับเต่าจ้ะพี่น้อง พ้อกันใน บรรยากาศที่มันค่ำของวันที่ สิบแปด มกราคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้ะ มื้อนี้พามาใส่ตุ้มแมงตับเต่าเด้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่าตอนถ่ายทำตอนใส่กะบ่ได้ถ่ายเด้อจ้ะพี่น้องสาวป๊อบกะใส่เลยจ้ะพี่น้อง ตอนนี้กะใส่เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะ มื้อมื้อแรกกะค่อยรอลุ้นนำสาวป๊อบจ้ะว่าสิได้สิหมานบ่จ้ะพี่น้องก็ค่อยรอลุ้นค่อยติดตามนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง หลังจากใส่เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง บรรยากาศยามค่ำจ้ะ หาใส่ตุ้มแมงตับเต่า นอนค้างแรมเด้อจ้ะมื้อแลงนี่ แลงก็ค่อยรอลุ้นนำสาวป๊อบจ้ะว่าสิได้สิหมานบ่จ้ะมื้อนี้ก็จัดมาหลายหลังอยู่เด้อจ้ะพี่น้องทั้งตุ่มน้อยตุ่มใหญ่จ้ะ แต่ว่าการถ่ายทำตอนใส่กะสาวป๊อบก็บ่ได้ถ่ายจ้ะพี่น้องเพราะว่า ถ่ายคลิปผู้เดียวจ้ะพี่น้องก็สิถ่ายคลิปก็ มันสิค่ำจ้ะพี่น้อง คอยรอลุ้นตอนยามเอาจ้ะ เอาไปกันเลยจ้า แมงตับเต่าเด้อจ้ะพี่น้อง โอ้ ได้หลายเติบอยู่เด้อจ้ะนี่ หลังหนึ่งจ้ะพี่น้อง เห็นรอยอยู่เด้อจ้ะแต่ว่าบ่บ่ฮู้ว่าสิหลายบ่จ้ะ อืมบ่หลายจ้ะพี่น้อง มีหลายเติบอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง แต่เขาเจ้าก็ใส่มาก่อนนะจ๊ะ ลอยอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง อืม อืม หลายเติบอยู่จ้าหมานอยู่เด้อจ้ะ อีกหลังหนึ่งจ้า เอาแจ้งเลยเด้อจ้ะพี่น้องหลังจากเมื่อคืนยามไปน้อยหนึ่งจ้ะ อากาศเป็นหนาวสปอบก็เลยบ่ยามต่อจ้ะพี่น้องเลยมายามตอนเช้าจ้ะพี่น้องลุ้นนำกันตอนเช้าจ้า กันตอนเช้าจ้ะพี่น้อง สนามเลยจ้ะ แต่ว่าเขาเจ้าก็ใส่หลายอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง มีอยู่จ้ะ บ่หลายแต่ว่าก็ถืออยู่เด้อจ้ะพี่น้องหมานแดงจ้ะอู้แต่ว่าอากาศเย็นคักจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง จ้า โอ้ยหมานอยู่เด้อจ้ะพุ่น หยั่วๆเลยจ้ะ ถือว่าหมานสุดยอดอยู่เด้อจ้ะส่งเสา มันได้ยามคืนนี่จ้ะพี่น้องคุณแต่หยั่วๆคือเก่าจ้า แต่แมงตับเต่า คืนนี้มันเสาจ้า นู้น้ำเย็นคักจ้ะพี่น้อง หมานอยู่จ้า แต่บ่หลายปานใดเด้อจ้ะ คนใส่หลายคือกันจ้ะพี่น้องแมงตับเต่า บรรยากาศยามเช้าๆหนาวๆจ้ะพี่น้อง หมานคือเก่าละจ้ะมื้อนี้ อู้ พูน อุ้ย คักอยู่เด้อจ้า เด้อจ้าพี่น้อง เช้านี่ก็นำความหมานมาฝากพี่น้องอีกคือเก่าเลยจ้ะมื้อนี้ เฮ้ย สุดยอดจ้า จะเอาขึ้นมาแล้วจ้ะพี่น้อง คักอยู่เด้อจ้า ถือว่าหมานสุดยอดอลังการคือเก่าแล้วจ้ะมื้อนี้ ไปต่อจ้า เอาหมานอยู่เด้อจ้ะ ถือผู้ร้ายแต่ว่าก็ถือคู่หลังนี่เด้อจ้ะ เอาหมานไปหลายเติบไปเด้อจ้ะพี่น้อง สุดยอดอยู่จ้ามาแต่ละสามหลังเด้อจ้ะสองหลัง
นี่ตัวล่ะ เขาพอเขียด เดี๋ยวจะหน้าสามตัวสี่ตัว แม่นจ้ะ แต่ว่าเขาคือช่วงนี้ เนาะ โอ้ย
หลังจะเป็น นี่ก็จ้ะ แต่ว่ายำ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 เด้อ อุ้ย พูน สวดเลยหลังนี่สุดยอดจ้า สุดยอดอยู่เด้อจ้ะพี่น้องคุณ คักเติบอยู่จ้ะ
เขาทาอยู่
ถือว่าสุดยอดเด้อจ้ะหลังนี่คุณอุ่นตูนเลยจ้ะพี่น้องคุณ คักอยู่จ้ะ
โอ้โค้งไก่ไปพอถึงเนาะ
อืมสวดสวดเลย หลังจ้ะพี่น้อง ยังอยู่หกหลังเด้อจ้ะตุ่มใหญ่เหลือตุ่มหน่อยจ้ะ มีบ่จ้ะ ตุ่มน้ำกัน เอามีจ้ะพี่น้องแต่ว่าก็บ่หลายปานใดจ้ะ
คนในครัวเลยพี่น้อง แต่เครื่องกับ
เก็บหอมรอมริบ เออ เช้านี้ก็มันคือเก่าแล้วจ้ะ
นะถือแป้งกินหน่อยพี่น้อง
โอ้ สุดยอดจ้า
สองโต เอาหลายๆหลังคือเทศที่
ก็ถือคือหลังนี่จ้ะพี่น้อง
เทศอยู่ฝั่ง
พุ่น เด้อจ้ะพี่น้องพุ่น คักอยู่เด้อจ้ะตุ่มนี่ สุดยอดอลังการนี่คือเก่าแล้วจ้ะมื้อนี้ มันคือเก่า
มันก็คือก็จังเห็นอยู่เนาะ
สาม
สามตัว สี่สิเลย
สุดยอดหลังนี้จ้ะพี่น้อง
สองหลังรวมกันกับสีมันอยู่ดอกพี่น้อง
โอ
ยาง้ไงเนาะถุงหน่อยเนาะ
สุดยอดอยู่เด้อจ้ะหลังนี่
สวดด้วยจ้า
สวดโยสวดโย
จ้ะพี่น้อง อืม
เอาที่ยังก็ว่ากินเนาะ
ไปถึง เอาเนื้อไปถึง มกหัก
เด้
สองตุ่มเด้อจ้ะ ตุ่มเมื่อกี้ก็ถือว่าหลายจ้ะพี่น้อง
โอ้
ตุ่มนี้
เขามาสอนมันเลย
นี่ตรง
ตุ่มนี้ก็บ่หลายปานใดจ้ะ
ขาแยงไหม
แยงนี่น่ะ ก็ยางทำ
หลังนึงจ้ะ
โอ
เอาขึ้นมาสองหลังหลังหนึ่งถือบ่หลายสะปอบก็สิบ่เทให้เบิ่งเด้อจ้ะ
้ นิ่งนิ่งเงียบเออ
ขาแห้งแถวนี่ แห้งสองหลังหลัง
ก็สิบ่เทให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง
มันกับเก่า
อืม
มันตาย
อืม
ว่าไม่เผลอสิ
เอาอยู่บ่ แค่ตายบ่ รุ่นรุ่น โอ้
ทางไก่เด้อจ้ะพี่น้องสองหลัง
พี่น้อง
นอก
พี่พี่เบิ่งแน่นี่ โอ้ ก็เอาตัวนั้นเด้อเอาตัวนี้
สิบ่ทายจ้ะพี่น้อง เป็นกระลายเติบจ้ะ เก็บตุ่มหน่อยเด้อจ้ะพี่น้อง เอ้า โอ้หมานอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะ โอ้ อีกหลังนึง บ่หลายปานใดจ้ะหลัง อืมจ้า บ่หลายจ้ะ อืม ตุ่มน้อยจ้า ตุ่มน้อยก็ยามขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยเด้อจ้ะพี่น้องถือว่ามันสุดยอดอยู่เด้อจ้ะ เดี๋ยวสิไปเทให้พี่น้องรับชมเด้อจ้ะพี่น้องว่าสิมันหน่อยมันหลายมื้อนี้
ไม่ถึง
หือ คึกคักอยู่เด้อจ้ะหลังนี้
คือมันสไตล์ประเภทนี้
อืม
คักจ้า
นี่ว่ามันตอนแล้ว
อืม
มันก็ใส่เงินตัวนี้
บางหลังกะหลายบางหลังกะบ่หลายเด้อจ้ะพี่น้อง อี
แล้วก็ตรงหน่อยให้มัน
บ่เข้ากลางตัวนี้
อืม เป็นหยังบ่ออกเลย ถึงไงที่ว่าออกเลยเนาะ
อืมหลังนี่
มันไม่ออกไปครับ
เออได้เยอะเขาเป็นยังเกิด อืมใส่เรียบทุกเลย
โอ้
เป็นไงหัวปีใส่เสร็จเลย
โห
อืม
ช่วงหัวปีมันกับบ่แก่ได้หรอ
สุดยอดคือเก่าแล้วจ้ะพี่น้องมื้อนี้
อืม บ่ตายแม่ขึ้นแล้ว
อ่ะยอดใดยอดหมานของวันที่ สิบเก้ามกราคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้ะพี่น้อง มาหาใส่ตุ่มแมงตับเต่าเมื่อวานนี่จ้ะแต่ว่าตอนใส่กับบริทายทำให้พี่ให้น้องรับชมเด้อจ้ะพี่น้อง เอาเบิ่งยอดใดยอดหมานมื้อนี้จ้ะพี่น้อง
ขาดเจ็บต้น
ถือว่าหมานสุดยอดอลังการนี่คือเก่าแล้วจ้ะ แมงตับเต่า ในเครื่องกระติกจ้ะพี่น้อง เป็นสายรวมเด้อจ้ะมีทั้งน้อยทั้งใหญ่เลยจ้ะพี่น้อง
วางไว้โทษที่ถูกโทษให้
เอาสำหรับคลิปนี้ก็คงสิฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้เด้อจ้ะพี่น้อง ชื่นชอบวิดีโอจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่องเลาะป่ากับตาหนาไว้นำเด้อจ้า ยินคอยรอลุ้นน้ำสาวป๊อบจ้าว่าสาวป๊อบพาหาอยู่หากินแบบใดจ้ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้าพบกันใหม่คลิปใหม่มื้ออื่นจ้า
อยากเป็นของเราเลย
บ่ธรรมดาปานใดเด้อจ้า